สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ บ้านคงประสบปัญหา เคยประสบปัญหาเตาไมโครเวฟไม่ร้อนนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูอาการยอดฮิตของเขานะครับ ก็คือไมโครเวฟไม่ร้อน แล้วก็เรามาทำความรู้จักกับไมโครเวฟก่อนนะครับ คลื่นไมโครเวฟเนี่ยคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เหมือนคลื่นวิทยุคลื่นทีวีนะครับ คลื่นไมโครเวฟเนี่ยครับจะพุ่งเข้าไปกระทบอาหารถ่ายทอดพลังงานให้โมเลกุลของน้ำทั้งในและนอกอาหารจนเกิดการสั่นสะเทือน และเสียดสีกันจนเป็นความร้อนจนทำให้อาหารสุกนะครับ แล้วก็ เตาที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออาการไม่ร้อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ถอดฟิวส์ออกมาดูก่อนนะครับ ว่าฟิวส์ของเขาขาดหรือไม่นะครับ จากที่เช็คก็ปรากฏว่าฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ ฟิวส์ของไมโครเวฟเนี่ยครับเป็นฟิวส์ชนิดที่รองรับแรงดันสูงโดยเฉพาะนะครับ เนื่องจากในระบบการทำงานของไมโครเวฟเนี่ยจะต้องแปลงแรงดันจากปกติ 220 โวลต์ให้มากขึ้น ไม่น้อยกว่า 25-30 เท่านะครับ เพื่อขับเคลื่อน ความถี่สูงประมาณ 2,000 ล้านเฮิรตซ์นะครับ ด้วยเหตุนี้ฟิวส์ธรรมดาจึงไม่สามารถเอามาใส่ได้นะครับ เราต้องใช้ฟิวส์ที่รองรับแรงดันสูงๆได้ไม่น้อยกว่า 5 kV นะครับ จึงสามารถนำมาใส่ได้นะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าฟิวส์ตัวนี้เสียนะครับ เราก็ ดูตรวจดู capacitor นะครับ ว่า capacitor เขาเสียไหมจากที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยครับ capacitor เขานะครับ มีน้ำมันไหลออกมาแล้วนะครับ ก็ฟันธงได้เลยว่า capacitor ตัวนี้เสียนะครับ เราก็ต้อง ทำการเปลี่ยน capacitor นะครับ และถามว่า capacitor เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร มันมีหน้าที่เก็บประจุไฟฟ้านะครับ ที่สะสมไว้ในรูปแบบสนามไฟฟ้านะครับ เนี่ยครับจากที่ดูด้วยตาเปล่าเราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันมีน้ำมันไหลออกมานะครับ ก็ฟันธงได้เลยนะครับว่า capacitor ตัวนี้เสียนะครับ capacitor ตัวนี้ ใช้ capacitor 0.95 ไมโครนะครับ บวกลบ 3%นะครับ เราต้องหา capa มาเปลี่ยนใหม่นะครับ และที่ท่านเห็นตัวสีเทาๆนะครับ ที่ติดอยู่ด้านบนนะครับ มันคือแมกนีตรอนนะครับ หรือตัวสร้างคลื่นไมโครเวฟนะครับ ซึ่งจะปล่อยออกมาในช่องว่างภายในเตานะครับ ที่เป็นผนังโลหะ คลื่นไมโครเวฟเนี่ยจะสะท้อนไปมาอยู่ภายในเตานะครับ และถูกดูดกลืนโดยอาหาร หรือเครื่องดื่มที่เราใส่เข้าไปนะครับ พอเรารู้สาเหตุแล้วว่า เตาไมโครเวฟเครื่องนี้ทำไมไม่ร้อนนะครับ สาเหตุที่หนึ่งก็คือฟิวส์ขาดนะครับ ในเมื่อฟิวส์ขาดทุกครั้งนะครับ capacitor เนี่ยครับ ก็จะเสียทุกครั้งนะครับ มันเป็นสาเหตุที่ว่ามันทำงานสัมพันธ์กันนะครับ อันนี้เราก็นำฟิวส์นะครับที่ ต้านทนแรงดัน 5 kV นะครับ แล้วก็ capacitor ตัวใหม่นะครับ มาเปลี่ยน หลังจากนั้นเราก็ทำการวัด capacitor นะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยครับ ตัววัด capacitor แบบวัดพวก capa ได้นะครับมิเตอร์ดิจิตอลไม่มีนะครับ แต่ว่าจากที่เรารู้ว่ามันเสียนะครับ เรามาเช็คย่านเสียงก็ได้นะครับ เพราะปกติ เขาจะไม่ถึงกันนะครับ เสียงเขาจะไม่ดังนะครับ ถ้าตัวที่ไม่เสียส่วนตัวที่เสียเนี่ยครับ เวลาวัดเนี่ยครับเขาก็จะขึ้นดังนะครับ นี่พอเราวัดคร่าวๆเสร็จ เราก็ นำ capacitor ตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำฟิวส์ตัวใหม่มาบัดกรีนะครับ เพื่อจะใช้หางปลาแล้วก็ตัวครอบฟิวส์อันเดิมนะครับ เนี่ยครับ เราก็ตัดบริเวณขั้วของฟิวส์ตัวเก่าเลยนะครับ ตัดออกทั้งหัวทั้งท้ายเลยครับ เพื่อที่เราได้เอาหางปลากับปลอกฟิวส์ตัวเก่ามาใส่นะครับ มันใส่กันได้นะครับ แต่ว่าเราต้องทำขั้นตอนด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ตัดหัวตัดท้ายเลยครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหัวแรงนะครับ มาบัดกรีฟิวส์ใหม่นะครับ ฟิวส์ก็คือฟิวส์ตัวใหม่ที่เราจะเอาไปใส่นะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับทำด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเราจี้นานเกินไปหลอดแก้วของฟิวส์นะครับ อันใหม่นะครับ จะแตกได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาหางปลานะครับ มาจิ้มน้ำยาประสานนะครับ แล้วก็เอาไปบัดกรีกับ ฟิวส์ตัวใหม่นะครับ ค่อยๆจี้นะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวหลอดแก้วเขาจะแตกนะครับ พอเราบัดกรีแล้วนะครับ เราก็ ถือไว้ประมาณสัก 4-5 วินะครับ เพื่อที่จะให้น้ำตะกั่วที่เราบัดกรีนะครับ แห้งทำให้เขาไม่หลุดนะครับ เรากดถือไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ พอเราบัดกรีเสร็จเราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะไม่ติดกับฟิวส์นะครับ ไปตัวหางปลา เนี่ยเราก็ถือค้างไว้เหมือนในรูปนะครับ นี่ ได้หนึ่งข้างแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำอีกข้างหนึ่งนะครับ มาบัดกรีอีกนะครับ เราก็ เติมตะกั่วลงไปก่อนนะครับ อันนี้จิ้มน้ำยาประสานเพื่อที่แบบ เวลาเราบัดกรีตะกั่วลงไปมันจะได้ติดง่าย ๆนะครับ เราจะได้ไม่ให้ความร้อนกับฟิวส์เยอะเกินไป เดี๋ยวฟิวส์ของเขาก็จะขาดหรือไม่กระบอกฟิวส์เขาก็จะแตกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น เราก็เอา กระบอกฟิวส์อีกข้างหนึ่งนะครับ มาบัดกรีนะครับ ส่วนในคลิปนี้เราก็เอาคีมคีบไว้นะครับ เวลาเราบัดกรีจะได้บัดกรีง่าย ๆนะครับ เราจิ้มน้ำยาประสานก่อนนะครับ เพื่อเวลาเราบัดกรีแล้วจะได้ติดง่ายๆ เราก็หยอดตะกั่วลงไปที่หัวฟิวส์อีกข้างหนึ่งนะครับ บัดกรีลงไปนะครับ แล้วก็เอา หางปลาที่ติดกับกระบอกฟิวส์อีกอันนึงมาบัดกรีติดไว้ ไม่ต้องจี้นานนะครับ เดี๋ยวกระบอกฟิวส์ระเบิดนะครับ จากนั้นเราก็ถือไว้ค้างไว้ประมาณสัก 4-5 วินะครับ เพื่อให้กระบอกฟิวส์เขาแข็ง นี่เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบในรูปนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนกระบอกฟิวส์ มาประกบกันเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้มันเข้าล็อกของมัน หลังจากนั้นนะครับ เรามาวัดด้วย มิเตอร์ดิจิตอลดูนะครับ เพื่อให้ความแน่ใจว่า ฟิวส์ของเขาขาดหรือไม่เราใช้ย่านวัดเสียงนะครับ ถ้ามันตีดนะครับ ดังตีดนะครับ ก็คือแสดงว่าฟิวส์ใช้ได้นะครับ ฟิวส์ที่เราบัดกรีไม่ได้ขาดในระหว่างที่เราบัดกรีนะครับ ในคลิปนี้ก็ทดลองปรากฏว่าไม่ขาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการใส่ capacitor ตัวใหม่ไปนะครับ ตัวนี้ 0.95 ไมโครนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ขั้นตอนนี้เพราะตัวล็อก capacitor เนี่ยครับ มันคมมากอาจจะบาดมือได้นะครับ เนี่ยพอเราดันเข้าไปก็จะมีล็อกข้างๆนะครับ เราก็กดล็อกข้างๆของเขาลงมา แล้วเราก็ ทำการหนีบหางปลาที่เราถอดไว้จากเมื่อครู่นะครับ เพราะเวลาถอดเนี่ยครับ มันจะมีความอ้า เพราะเราต้องเวลาใส่เนี่ยครับ ต้องใส่ให้แน่นนะครับ ไม่งั้น เขาจะเกิดการอาร์คได้นะครับ แล้วก็จะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร อาจเกิดอันตรายได้ครับ เราก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะมีของ capacitor นะครับ ข้างหนึ่งใส่ไปกับไดโอดนะครับ มันจะมีไดโอดอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็คือไดโอดไม่เสียนะครับ เราก็ใส่ลงไปอีกข้างหนึ่งของ capacitor นะครับ แล้วก็ ใส่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์อีกข้างหนึ่งนะครับ มันจะเข้าอีกข้างหนึ่งของ capacitor นะครับ เราจำให้ดีนะครับว่าเราเอาออกเข้าในข้างในเข้าข้างไหนนะครับ เราก็หนีบเพื่อให้มันแข็งนะครับ เวลาใส่เข้าไปจะได้ไม่ arc เนี่ยครับ กดลงไปเลยนะครับ กดลงไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งไปเข้า จะเข้าหม้อแปลงนะครับ หลังจากที่ เราเข้าอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดสายให้เป็นระบบระเบียบนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการ test ดูนะครับ ว่าเขาจะร้อนหรือเปล่านะครับ เนี่ยไมโครเวฟนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ถ้าเตาของเขาไม่ร้อนเนี่ยครับ เราแกะออกมาดู body ข้างนอกเขาก่อน แล้วก็ดูข้างในนะครับ ว่าเขามีตัวอะไรผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็ขั้นแรกนะครับ เราถอดฟิวส์ออกมาดูเลยนะครับ แต่เราต้องคลายประจุที่ capacitor ออกก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวอาจจะเกิดอันตรายกับเราได้ แล้วเราก็แกะฟิวส์ออกมาดู ถ้าฟิวส์ขาดเนี่ยครับ ฟิวส์ขาดเนี่ย มันจะพ่วงด้วย capacitor เสียนะครับ นี่ในคลิปนี้ก็จ่ายไฟปกตินะครับ ไฟเข้าปกติ แต่อาการของเขาก็คือไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาน้ำมาใส่ดูนะครับ ว่าจะร้อนหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็เอาน้ำเข้าไป test ดูนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มเริ่มทำงานนะครับ เอา 30 วิพอนะครับ พอครบ 30 วิแล้วเราก็จะมาดูว่าน้ำของเขาที่ออกมาจากเตาไมโครเวฟเนี่ยครับจะร้อนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เมื่อครบ 30 วิ หลังจากครบ 30 วิเราก็ทำการเปิดตู้ไมโครเวฟดูนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าน้ำร้อนหรือเปล่า ในคลิปเนี่ยครับผลปรากฏว่าใช้ได้แล้วนะครับไมโครเวฟก็คือร้อนปกติ เป็นอันว่าเครื่องนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับ และนี่ก็คือวิธีเช็คอาการเบื้องต้นของไมโครเวฟไม่ร้อนนะครับ เพื่อนๆคนไหน คิดว่ามีประโยชน์กดไลค์นะครับ กดไลค์กดหัวใจกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วตามมาดูกันอีกนะครับ ว่าคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไร หรือจะซ่อมไมโครเวฟอาการแบบอื่นนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ